ถ่ายคลิปแรกเนี่ยตั้งแต่มันเป็นเด็กๆที่ว่าจับไก่ตัวเมียเนี่ย ตอนนี้ไก่
อ้าวอ้าวไม่กลัวไม่กลัว
กลัวรถเลย
กลัวรถโอ้ยกลัวทำไมล่ะ
ยังจับได้อยู่ไปเนี่ยป้าแต๋ว
ไม่รู้ดิ
ตัวผู้หวงบอกว่าวะลองดูดิ
แก้วมันกลัว
เออ เอ้ยยังจับได้
เออจับได้
เออ เฮ้ยอันนี้เห็นดิ หูยตัวหนักด้วย
อ้วนไหม
อ้วนมากเลยแน่นปึกเลย <laughs> แล้วมันยังเชื่องอยู่ยังโอเคให้เดียจับเพราะว่า เคยถ่ายคลิปที่ไอเดียตอนเป็นเล็กๆไล่จับมันไง อุ้ยคนดูเยอะนะ
เหรอ
ตั้ง5 ปีที่แล้วอ่ะ
เออ
คนดูเท่าไหร่รู้ป่ะ10 ล้านคน
ไป
ปาร์ต <laughs> ทำเป็นเล่นไป
เออ
ถ่าย นี่มันยังอยู่ไงเลยอยากจะถ่ายไอเดียจับแต่ตอนนี้แบบแม่มันกลัวโควิด <laughs> อายุยืนจริงๆ
เออ